ช่วงออกพรรษาหลายจังหวัดที่มีแม่น้ำมีสายน้ำมักจัดการแข่งขันเรือขึ้นเพราะเป็นช่วงที่มีน้ำไหลหลากจำนวนมากมากพอที่จะใช้แข่งขันเรือซึ่งเป็นการละเล่นการแข่งขันพื้นบ้านของไทยอีกทั้งยังเป็นช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาการทำเกษตรการเพาะปลูกจึงได้มาร่วมสนุกสนานกับการแข่งขันเรือซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำแม่น้ำ ท่านผู้ชมครับคนไทยนั้นมีความผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่ครั้งโบราณเพราะเป็นปัจจัยสำคัญในการอุปโภคบริโภคการเกษตรการเลี้ยงปลาการจับปลาและยังเป็นเส้นทางในการสัญจรในการค้าขายอีกด้วย วัฒนธรรมแห่งสายน้ำจากการละเล่นการแข่งเรือซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและถือเป็นงานบุญแข่งเรือด้วยความศรัทธาในพระศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์แม้จะถูกมองว่าเป็นจังหวัดในที่ราบสูงมีความแห้งแล้งแต่ก็มีลำแม่น้ำมูลไหลผ่านที่อำเภอสตึกจึงไม่ต่างกับพื้นที่อื่นที่มีสายน้ำไหลผ่านได้มีการจัดแข่งขันเรือยาวขึ้น โดยมีทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาแต่เหนือสิ่งอื่นใด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่ผู้เข้าร่วมแข่งขันนำความภาคภูมิใจมาสู่ผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทานและผู้ที่มาร่วมงานอย่างหาที่สุดไม่ได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศเรือขนาดใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศเรือขนาดเล็กไม่เกิน สามสิบ ฝีพายจากพระมหากรุณาธิคุณดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นที่มาของการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในการแข่งขันเพื่อความเป็นเจ้าแห่งสายน้ำลำน้ำมูลขึ้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในปีนี้การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานมีเรือที่มีชื่อเสียงเป็นแชมป์จากการชิงเจ้าความเร็วจากลุ่มน้ำต่างๆทั่วประเทศมาร่วมชิงชัยความเป็นเจ้าสายน้ำแห่งลำน้ำมูลกว่า สี่สิบสอง ลำชมขบวนกาบเห่เรืออัญเชิญถ้วยพระราชทาน นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันช้างว่ายน้ำทีม ระหว่างช้างของจังหวัดบุรีรัมย์กับช้างจากจังหวัดสุรินทร์ชิงถ้วยใหญ่ยักษ์สูงเกือบสองเมตร เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยและในโลกนี้ รวมทั้งท่านจะได้ชม ความแสนรู้ของช้าง ซึ่งสมัยโบราณถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง มีบุญคุณต่อบ้านเมือง ในการรบทัพจับศึก ปกป้อง และกอบกู้ชาติบ้านเมือง การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ที่อำเภอสตึกถือเป็นงานประเพณีของชาวจังหวัดบุรีรัมย์ จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้เข้าร่วมงานและร่วมเป็นเจ้าภาพเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าปีนี้จะมากันเป็นจำนวนมาก และร่วมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา
เราให้การสนับสนุนเรือท้องถิ่นกันอย่างเต็มที่เลยแหละครับเรือท้องถิ่นปีนี้มีสิบห้าลำชิงถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยภาคเหนือภาคกลางอีสานดังๆแข็งแรงที่ได้แชมป์แต่ละจังหวัดนี่มาหมดครับมาเกือบหมด แล้วก็จะเป็นเรือที่สูสีกันเราประกบสูสีกันแล้วก็แข่งกันจริงมีประเพณีช้างว่ายน้ำแข่งกันซึ่งหลายปีนี่หายไปนะครับช้างว่ายน้ำแข่งกันเนี่ยเริ่มต้นจากนู้นสมัยหลายสิบปีเมื่อก่อนนะ ชาวสตึกทำมาหากินด้วยเรือด้วยชาวประมงเริ่มต้นฉะนั้นแข่งขันเรือก็เป็นเรือพายเรือแจวพายกะละมังแข่งกันเราเริ่มต้นจากวัฒนธรรมอย่างนั้นนะครับและสตึกบุรีรัมย์เนี่ยมันเป็นเมืองช้างเรามีช้างเยอะครับช้างก็เป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับชาวสตึก
ซึ่งในครั้งนี้จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องบุรีรัมย์ Channel ถ่ายทอดสดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานให้ท่านได้ชมถึงบ้าน